ข้อหนึ่งเขาถามว่า ข้อใดถูกต้องนะ ก็มาดูอันแรก A ก็ต่อเมื่อ B เป็นจริงแล้วตัวเนี้ยจะเป็นเท็จ ก็ต่อเมื่อเนี่ยจะเป็นจริงเมื่อ A กับ B เนี่ยเหมือนกันนะก็เขียนได้ว่า A กับ B เนี่ยต้องสมมูลกัน เพราะฉะนั้น เราจะสามารถแทน B ในเนี้ยเป็น A ได้เลยนะเพราะว่า A กับ B เนี่ยมันเหมือนกัน ก็ฝั่งนี้เปลี่ยนถ้าแล้วให้เป็นหรือแล้วเติม not ไปข้างหน้า ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นหรือเติม not ไปข้างหน้า not เบิ้ลสองครั้งก็ตัดกันหายไปก็จะได้เป็นตัวนี้นะแล้วก็กระจาย not ตัวเนี้ยเข้ามาก็เป็น not A กับ not C และเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นหรือ ก็เนื่องจากทุกตัวมันหรือกันอยู่หมดก็ถอดวงเล็บออกได้เป็นแบบนี้นะ ก็จะเห็นว่า not A กับ A เนี่ยมันต้องมีตัวหนึ่งเป็นจริงตัวหนึ่งเป็นเท็จพอมีตัวหนึ่งเป็นจริงเนี่ยหรือกับอะไรก็ตามมันจะได้จริงหมดนะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เป็นเท็จเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งก็ผิดนะ ข้อสองเขาถามว่าประโยคนี้เป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่า เราจะใช้วิธียัดเยียดความเท็จให้มันแล้วดูว่ามันยอมรับความเท็จหรือเปล่า ถ้าแล้วเนี่ยจะเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จ หรือเนี่ยจะเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือเท็จหรือเท็จนะ ก็เนื่องจาก A ตัวนี้เป็นจริงเพราะฉะนั้น A ตรงนี้ก็ต้องเป็นจริงด้วย จริงมาและกับ B เราต้องได้เท็จแปลว่า B ต้องเป็นเท็จนะ ก็ B ตัวนี้เป็นเท็จแปลว่า B ตรงนี้ก็ต้องเป็นเท็จด้วย เท็จหรือกับ C ได้เท็จแปลว่า C เนี่ยต้องเป็นเท็จนะ ก็จะเห็นว่าเราหา A B C ได้อย่างราบรื่นนะแปลว่ามันยอมรับความเท็จที่เรายัดเยียดให้แปลว่าประโยคเนี่ยก็ไม่ใช่สัจจนิรันดร์นะเพราะฉะนั้นข้อสองก็ผิด ข้อสามถามว่าประโยคนี้เป็นสัจจนิรันดร์ไหมก็จะใช้วิธีเดิมนะคือเราจะยัดเยียดให้ประโยคนี้เป็นเท็จก่อน ถ้าแล้วเนี่ยเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จ ถ้าแล้วตัวเนี้ยเป็นจริงได้หลายกรณีนะ เราก็จะข้ามไปตัวนี้ก่อน ถ้าแล้วเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะ ก็ถ้าแล้วตัวเนี้ยเป็นจริงได้หลายกรณีก็จะข้ามมาดูตัวนี้ก่อน ถ้าแล้วเป็นเท็จเนี่ยได้กรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังเท็จนะ พอ A ตัวนี้เป็นจริงแปลว่า A ตัวเนี้ยก็ต้องเป็นจริงด้วยนะ จริงถ้าแล้วกับ B ต้องได้จริงแปลว่า B เนี่ยต้องเป็นจริงนะถึงจะได้ผลถ้าแล้วเป็นจริง ก็พอได้ A B C ก็เอา A B C ไปแทนในนี้ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะ จะเห็นว่าจริงและจริงมันจะได้จริง ถ้าแล้วกับเท็จเนี่ยมันจะได้เท็จนะ จะเห็นว่ามันจะขัดแย้งกันกับที่ตรงเนี้ยต้องเป็นจริง แปลว่าอันเนี้ยเกิดการขัดแย้ง แปลว่ามันไม่ยอมรับความเท็จที่เรายัดเยียดให้มันนะ แปลว่าตัวเนี้ยเป็นสัจจะนิรันดร์ เพราะฉะนั้นข้อสามก็ถูกต้องนะ ข้อสี่เขาถามว่าตัวนี้สมมูลกับตัวนี้ไหม ก็เราจะทำทั้งสองฝั่งให้เป็นรูปอย่างง่าย เราดูว่ารูปอย่างง่ายเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็อันดับแรกจะเปลี่ยนถ้าแล้วให้เป็นหรือ แล้วเติม not ไปข้างหน้า ก็จะได้แบบนี้นะ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมีหรือ c อยู่ทั้งสองวงเล็บ ก็จะดึงตัวร่วมหรือ c เนี่ยออกไปข้างนอกได้เป็นแบบนี้ ส่วนฝั่งขวาก็กระจาย not เข้ามา ก็เป็น not A กับ not B และก็เปลี่ยนเป็นหรือนะ จะเห็นว่าสองฝั่งเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะ เพียงแต่ว่าตรงนี้เป็นและ แต่ว่าตรงนี้เป็นหรือ เพราะฉะนั้นสองตัวเนี่ยก็ไม่สมมูลกันนะ เพราะฉะนั้นข้อสี่ก็ผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสาม